นั่นน่ะนกมันบินบินเนี่ยนกกระสาขาว บินบอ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 น
ไปทันหลวงปู่แล้วเร็ว
ไปทะเลเลย
โรงเรียนอะไร ผมนะ
เอาวิ่งมาแล้วไม่ทันหลวงปู่แล้วเร็ว
วิ่งไหม
พุทธทันแล้ว
ยา หลวงปู่
อะไรอ่ะ
ทำไมมันเหม็นจังเลยอ่ะ
มันเป็นจังเลยอ่ะก็ปลามันตายปลามันเน่า
อยู่ที่ดังเราอ่ะดังเราเหม็นเองอ่ะ
จากดังไหม
นั่นไงปลาโดดดองๆอยู่เลย ปลากระโดดในนี้ด้วย
ปลากระโดดก็ยังไม่ตายที ไอ้นี่มันเน่านี่มันเหม็นๆนี่มันตาย
ใช่ แต่เมื่อกี้มีกระโดดด้วย
พุทธลองไปเดินดูสิ
โอ้ข้างหน้าไป
อย่าลงไปเชียวนะ
พุทธลองไปเดินดูสิ
อย่าลองเชียวนะ
ลองไปเดินดูสิเดินได้ไหม
เดี๋ยวดึงไม่ทันนะเดี๋ยวโดนทรายดูดเข้าไป
เดินได้ไหมถ้าจมก็บอกนะ
ลื่นครับ
ไปได้เลยเนี่ยไม่เละเละตุ้มเป๊ะเลยอ่ะ
ไม่หายอยู่
ระวังมือเด้อระวังมือเด้อ
เอาแต่ไปดีๆ โอ้มันลื่น
รถไถฮะ
ลื่นๆนะ
จุลินทรีย์
รอยรถไอ้ ที่จม
รถไถรอยรถไถ เอารถไถคันนั้นแหละมือมา
ตรงนี้ดีไหมเนี่ย ปล่อยโมลงนี้ดีไหมโม
ลงน้ำเหรอ
นี่ไงปลามันตาย
ไหน
โมว่ายน้ำเป็นป่ะครับ
ไหนโอ้ตาดีจัง
ไหน
ไหนหลวงปู่ไม่เห็นเลยปลาตาย เขาบอกปลาตาย เดี๋ยว
กินเหมือนปลาตายเนาะ ปลาตายป่ะ
นี่อยู่ใกล้ๆ
หนีน้ำไม่ทันน้ำเน่า
มันเข้ามาแล้วมันออก
ไปเดินหน้าแล้ว
ตายเพราะน้ำเน่าใช่ไหม
ตัวเล็ก
มันไม่มีออกซิเจนในน้ำไม่มีออกซิเจน
ใช่น้ำไม่ดี
จะเป็นปุ๋ยของเรา
น้ำเน่าๆออกซิเจนน้อย
มีหน้าทำไมปลูกอะไรมันถึงได้งาม
นู่นตอนนี้
ไม่
ถึงว่าทำไมมันปลูกแปลงพวกนี้มันถึงได้
เมื่อกี้มันเจอทั้งสองตัวแล้วตัวใหญ่กว่าตัวนี่ นี่ดูเลยเนี่ย
ปุ๋ยมาเองไม่ต้องเอาลงปุ๋ยพลังชีวิตมาใส่เลยเนี่ยปุ๋ยอย่าง
ไหนนั่น
คนหนึ่งก็ไหนคนหนึ่งก็นั่นอยู่นั่นน่ะ
ไหนไหนล่ะ
คนหนึ่งก็ไหนคนหนึ่งก็นั่นคนหนึ่งไหนนั่น
แปะแปะเป้งเป้ง เป้งเป้ง
น้ำเต็มตลิ่ง
น้ำไม่ไหลนี่ก็เรียกว่าน้ำตาย น้ำมันไม่
เป้ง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 ผักตกชวา ผักตบชวา กิน งอ
เปิดชมรมดนตรีบอกว่า จะให้เฉพาะเล่นเพลงพ่อท่านมีลาออกไปหนึ่งคน
คองอ
ใช่ แต่ว่าที่เหลือยังอยู่ทั้งหมดครบ20 คนนะทั้งหมด ประมาณ20 คน
ทำไมลาออกไปอ่ะ
โอ้ยไปไม่ได้
ไม่ได้เล่นเพลงที่เขาต้องการมั้ง
โอ้โห
ไปไม่ได้เนี่ย
เขาจะเล่นเพลงแบบ
ไปไม่ได้
โอ้โหไปตรงไม่ได้ไปทางนี้ได้ ตรงนี้เนี่ยมันปิดทางเลยนี่โอ้โหเจ้านั่นเพิ่งขึ้นนี่ไง มันจมอยู่ตรงเนี้ยมันขึ้นไปได้
ดินถล่มเลยนะ
เลาะขอบทางซ้ายได้
กินพอง
ดูเนี่ยจะไปได้หรือเปล่า
ได้
เดินกลับ
ถนนสูงกว่ามั้ง
สงสัย
ใส่เดินกลับนี่
ไม่เป็นไรเขายังไม่เก็บทางไปหรอก
ระวังมดครับลูก
ไปไม่ได้แล้วก็เดินกลับทางเก่าได้เขายังไม่เก็บทางไปหรอกนะ
เอาเจอทางมันหาย
ไม่หายเขายังไม่เก็บหรอก ไปได้มาได้
เห็นปลาตัวเล็กด้วย
นั่นยังไงมันนั่นมัน
ปลาตัวเล็กมันกระโดด นั่นเนี่ยเต็มเลย
กระโดดได้เหรอ
ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ครับ
ลาดตระเวนไปดูก่อน
แฉะหมดเลยแฉะหมดแล้ว
อยู่กลับครับอยู่กลับครับ
หมด
ซ้ายขวาขึ้นเทินเหรอตันแล้วเหรอ
ขวาก็ขึ้นไม่ได้ขวามันต่ำ
ถ้าอย่างนี้แฉะนะข้างหน้าก็ต้องแฉะ
ไงคะ
ห้องเตี้ยกว่าใช่ไหม
ตกนางมัน
อยู่กลับครับอยู่กลับ
อยู่กับนู่นเลยที่เดิมเลย
ที่เดิมไปไม่ได้เพราะว่ามันเละข้างหน้าเนี่ย
โอ้ยไม่ได้จริงๆเหรอ
เอาถอยถอยถอย
อ้าวกลับหลังหัน
หลังหัน
หมดปีน
แล้ว
ปีนปั๊บ
ปีนคืนปีนคืน
ไม่ได้เจอปลาตาย
โอ้ยหมด
เจอปลาตายอีกแล้ว
ตอนนี้ก็เลยเดินทางพ่อท่านโดยบังเอิญ
ข้างนี้ชนะเลยข้างหน้าชนะ
แล้วทันแล้ว
เดินทางโดยบังเอิญ
พ่อถอยหลังไม่ได้ถอยหลังเข้าคลองนะเนี่ยถอยหลังกลับใช่ไหมน้องบัวระวังลูกระวัง
น้องบัวระวังไปโดนลูก
เข้าใกล้ รอกัน
กินก็ได้กินไป ธรรมะด้วยลูก
ที่มาไปใกล้หลวงปู่เถอะ แม่ขวา แม่ขวา
เนี่ยธรรมโมนี่รู้จักปู่เทียนพุทธไหม รู้จักเหรอ
เคยเห็นไหม
ปู่เทียนพุทธเคยเห็นเรียกปู่เทียนพุทธป่ะ
จำได้ป่ะ
ไม่เคยเหรอ
ปู่เทียนพูดบอกว่าจะมาเกิดที่ริมมูลนี่จำได้
คุณเทียนพุทธครับ นี่หันมาแล้วนี่ไง ทำหลีได้ป่ะครับเจนพุทธเนี่ยยักหน้าด้วยฮะอ้าวเอาไงอะ ยักหน้าด้วยเนี่ย ไฟฟ้ามีแซมดิน แล้วก็มีน้อมคำอิสลา แล้วก็ท่านทราบซึ้งสิริเตโช ท่านติคาวิโล
โอ้เยอะจัง
ท่านติคากับท่านรนเดนปีเดียวกันเหรอ ไม่หมายถึงว่าคนที่เกิดปีเดียวกับพี่อะที่ไล่ฟังเนี่ย
ก็ถูกแล้วไง
แล้วก็หมอฟ้ารักหมอฟ้ารัก
โอ้
ฟ้ารักนี่ก็ปีเดียวกับผม
ฮะพี่เละ
เป็นคนชอบพูดมากแสดงปีเนี้ย
พี่เละ
ปีมะเสง
ท่านเดินดินกับท่านติกานี่เกิดปีเดียวกันเหรอ
ใช่ครับ คนเดียวกันเลย ท่านทราบซึ้งไงท่านทราบซึ้งนี่ก็ปีมะเสงเหมือนกัน
แต่คนละรอบหรือเปล่า
ไม่คนละรอบถ้ารอบตุ๊กก็จะมีตุ๊กมีพลีขวัญ แล้วก็มีเจ้าขวัญชนก แล้วก็มีใจกลั่น ดังๆนั่นนะพวกปีมะเสงพวกชอบพูดมาก พวกนี้พวกรักประชา
ว่าไงหมอดูหมอ ผู้ปนมาเสียงนี่พูดมากเลย
อ๋อเหรอครับ
มาสิง
งูเสงงูเล็ก
ปลา
มันมีพูดมากทุกปีทุกปีนั่นละแล้วแต่ว่าเดือนไหน
อันนั้นแม่ปลา
อันนั้นแม่อ๋ออันนั้นแม่ปลาอันนั้นแม่ปลา อันนี้ลูกปลา
ที่จริงก็ไปกินได้นั่นน่ะไป
คืออย่างนี้ความหมายของมาสิงก็คือ
ก็มันวังสกุลแล้ว
ความหมายมาสิงก็คือมันไม่ยอมจนปัญญา มันมีขาแต่มันก็ไปได้ทุกที่ มันไม่มีทางตัน ใครต้อนให้จนปัญญามันก็หลบหาทางไปจนได้แหละมาสิง แต่ละนักษัตริย์มันคือการทำมาหากินของเจ้าชะตาชีวิตว่ามันจะ ออกมาลักษณะคล้ายๆ
อันนั้นลูกใครอ่ะลูกใครอ่ะนั่นน่ะ
ลูกโป่ง
ลูกผู้ใดเนี่ยลูกผู้ใดนั่นน่ะ
ลูกพี่พุทธ
ลูกโป่งไทย
ของใครมีชื่อไหม แต่มันหนักนะมันหนักแล้ว
หนักไง
แต่จักรยาน
ทิ้งเลย
ของน้องบัวหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
อ๋อพี่พุทธขี่จักรยานตกกันเหรอ
เขาขี่จักรยานไปรอโน่น อ้าวแดดสว่างจ้าแล้ว
ร้อนหรือยังถอดหรือยัง
โอ้ยเหงื่อซกแล้ว โอ้ย
ถอดมาถอดมา
เหงื่อซกแล้ว เดี๋ยวน้ำหนักลดไม่ไหว
อันนี้มันเป็นตัวใส่ก็มาขายเสื้อลดน้ำหนักเนี่ยมันก็เป็นเสื้อแบบไม่มีลมเข้าเลยนะ พอใส่แป๊บเดียวเหงื่อพรุบเลย
ร้อนยังบัว
ผม ถ้านางแต่น่าจะมืด
ใช่ผมเคยซื้อมาให้ตุ๊กเขาใส่
น่าจะมืดเอา
มันเป็นเสื้อผ้าร่มแล้วมันแบบปิดมิดหมดเลยนะใส่แป๊บเดียวอ่ะ
ผ้าใบไม่ได้
ท่วมเลย
น่าจะมืด
ก็ตุ๊กต้องว่ามืดละต้องถอด เหมือนกับพวกนักมวยเขาลดน้ำหนักเขาจะใส่เสื้อนี่ มันมีขายที่ร้านกีฬาพวกสปอร์ตเวิลด์ มันบอกว่าเสื้อลดน้ำหนักก็เลยซื้อมาให้ตุ๊กใส่
แล้วทำไมเหม็นรถ
ปรากฏว่ามีแต่น้ำหนักขึ้น ไม่
พอถอดเสื้อแล้วไปกินต่อ
มันไม่ลดมันมีแต่น้ำหนักขึ้น
หมดแรงหรือยัง นะหมดแรงก็เปียกก็ยังอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
เอาแย่งอะไรกันเราแย่งกัน
ของที่แล้วของเขาเขาเจอ
แย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว มาแล้วแม่มาร
น้องปลุนมาแล้วน้องปลุนไปทักน้องหน่อยเร็ว
แม่มารมาแล้วแม่มาร
ทักน้องหน่อยน้องปลุน
เพราะว่าได้ยินเสียงแตรแล้วคิดว่าไปไกลแล้วนะคะ
อ๋อเสียงแตร
น้องบัวไปทักน้องหน่อยสิ น้องปุณอยู่ข้างในนี่ไงลูกเดี๋ยวจะมาเป็นเพื่อนหนูเนี่ยต้องดูแลน้องหน่อยนะ บัวนี่ไงน้องอยู่นี่ไงบัวมาเร็ว ดินสอเนี่ยน้องอยู่นี่น้อง
ผู้ใหญ่พูดจริงหรือเปล่าวะ
สวัสดีน้องหน่อย ยังไม่เห็นก็ยังไม่เห็น
น้องปุณน้องปุณ นอเนน
ดูเจ้าน้ำมนต์มันมอง
ไม่ใช่ปุญญะ
ยักษ์ก็ได้ยอยักษ์ไปกรันก็ได้ปุณ ได้ ปุณแล้วก็ใช้โดยยอยักษ์กรันก็ได้
อ่านว่าปุสิคะ
ฮะ ปุณยอยักษ์นะนอหนูนอเนนแล้วก็ยอยักษ์ยอยักษ์กรัน
ยอหญิงแล้วยอยักษ์
ยอยักษ์สิ
ปุณยะ โอ้โหน้องบัวเดินเก่งจังเลย ไม่กลับก็ต้องกลับละ ไม่ไหวก็ต้องไหวใช่ไหม
กิ้งเอาดีเลย
หัวร้อนเลย
ไปไวก็กิ้งเอา
บัวนี่สู้นะเนี่ยเขาเป็นคนสู้นะเนี่ย หลายครั้งนำหน้าตลอดเลย
แต่คนที่วิ่งเก่งที่สุดคือน้องเพลงนะ โอ้โหวิ่งแบบนำหน้าแล้วไม่ยอมหยุดง่ายๆเลย
บัวเหนื่อยไหม บัวเหนื่อยไหมคะลูก
น้องบัว
เหนื่อยไหม
อิด
บัวปากประจายเลย
น้องบัววันนั้นน่ะวันที่ทำรายการวันจันทร์อยู่นะเขาเดินผ่านลุงแป้ง เขาพูดทักลุงแป้งใส่ไมค์เลย เขาไม่รู้ว่ามันมีไมค์ เฮ้ยลุงแป้งเป็นเหรอ
เขาเอิ้นว่าแขวองเลย เทนาเอิ้นว่าแขวองคนแขวอง
ใครไม่อยากได้ก็ไม่ต้อง แป้งเหรอ
ได้ยินไหมน้อง
ต้องบอกความดี
ปาปุ่มพูดได้ยินเหรอ
ฮะ หิวข้าวแล้วเหรอ
มา ให้
หมดแรงก็เปียกแล้วเว้ย
นี่พอเสื้อมันนี่ตัดผมให้ พอเสื้อมันหลบ
ถ้างั้น
ดี
เดินน้ำเร็วๆ
เดี๋ยวเที่ยงนี้
ดีเลยพอเสื้อมันหัก
อ้าวใครจะถึงหม้อข้าวก่อนกัน
ที่ไปก่อนไม่ได้นะนี่ก็ว่าใครจะถึงหม้อข้าวก่อนกัน
เราต้องตัดพร้อมกันใช่ป่ะ
ไม่ใช่แต่คนละมุม
ตัดคนละมุมเลย เรียกว่าถึงยังไงไปถึงก่อนก็ต้องรอกันอยู่ดี
บ่แน่ดอก บ่แน่ดอกบ่ไปที่รอใคร
โอ้นั่งรอนั่ง
รอเลย
โอ้โห แหมนั่งรอเลยโอ้โห โอ้โหโบกมือให้ได้เลยนะนั่งรอเลยโอ้โห นั่งรอเลยโอ้โห เท่ซะไม่มีอ่ะ
หิวแสดงหน้านี่หิว หมดแรงแล้ว
นอนแล้วง่วงนอนแล้ว
เอ้ย
โอ้ ฟังก็หา ฟังตุ้งก็หา
ไปแล้วไปแล้ว
เขาวิ่งไปไหนกันเนี่ย
ไป หิว
ก็วิ่งแข่งกันนะ
เขาวิ่งไปไหนคุณ
วิ่งนำหน้า วิ่งนำหน้า เขาก็วิ่งนำหน้าเหมือนกันนะ
ไปโรงเรียนนั่นแหละ
วิ่งนำหน้า
ลุงแป้งบ้านแหม่มสวิตอยู่ตรงไหน
โอ้ยเขาอยู่เมืองนอกเลย บ้าน
อาเขามาจากกรุงเทพเขาจะนอนบ้านอา
ผมจำไม่ได้แล้ว มันต้องไปดูนี่
นี่ข้างนี้แหละ ก่อนสุดท้ายอ่ะ
ซอยนี้ก่อน
กลางๆน่ะ ไม่รู้จะถาม
ก่อนสุดท้ายแล้วมันขวาหรือซ้ายอ่ะ
คนจะมา
ซ้ายขวาข้างบนแน่เลย
ขวามันมีแต่บ้านบ้านอยู่ท้าย
หลวงพ่อออมสินได้สอนปิยบุตรด้วยแสดงว่าหลวงพ่อสอนไม่ดีลูกศิษย์เลยไม่ดี สอนปิยบุตรตอนอยู่ธรรมศาสตร์
เหรอ ซอออมสิน น้องชาย ธรรม สัญญาน้องชายสัญญาธรรมศักดิ์
ท่านสอนให้เด็กเก่งขามมากเลยค่ะท่านมี
ระวังระวังระวัง
เหรอ สัญญามาคืนลุงแป้ง
บัวร้อน
โอ้ยกำลังขึ้นเกินไปจะเต็มแล้วเนาะ
ถอยหลังลุงแป้งถอยหลังลงคลอง ถอยหลังเข้าคลอง
อนาจารย์นั่นแหละลุงแป้ง
เฮ้ย
นั่นเป็นนั่งพักเลย นำหน้าเป็นนั่งพักรอได้เลย
โอ้โหไปส่งถึงลิฟต์แล้วกลับมาอีกหมดข้าวต้มหมดหลายถ้วยแน่เลย
เวลาค่ะหนูจะกินน้ำเย็นพอดีหนูจะไปห้องสูง
นั่นอ๋อเงินสูมีน้ำเย็นพอดี
ถ้วยนะ
กินขนมปังกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ๋อหลวงปู่ไม่ส่งแล้วงั้นเราเข้าตรงนี้แหละ
ขนมปัง
หลวงปู่ตรงนี้เลยก็ได้
อ้าว อ้าวกลับโรงเรียนแล้วกลับโรงเรียนได้แล้ว นักเรียนกลับโรงเรียนได้แล้ว
ส่งหลวงปู่แล้วเร็ว ลงมาเข้าแถวเดี๋ยวเราเข้าโรงเรียน
ไม่ต้องหรอก
เดี๋ยวหลวงปู่ต้องกลับมาส่งพวกเราอีกอ่ะ
เอาไปเดี๋ยวเราทำข้าวอ้าวแล้วลุงก้มได้เหรอ
ได้ได้
ไป
โอ้กลับแล้ว
กลับแล้วอ่ะ
นั่นน้ำดี
อ้าวไม่ครบ12เนี่ยไม่
อ้าว
วิ่งมาแล้ว
แล้วโดนแล้วกลับที่นู่น
กลับที่นู่นแล้ว
ไป
ขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับแล้ว
ให้หลวงปู่แข็งแรงแข็งแรง
สาธุ
มันหมดแรงแล้ว
หมดแรงไม่มีกระต้ม
แต่ละคนหมดแรงก็ต้มแล้ว
ท่านคะวันนี้ออกพรรษามาส่งเทวดา
อ๋อ
เร็วมั้ง
อ้าวเลี้ยวกลับไปโรงเรียนได้แล้วโรงเรียน อนุบาลตุ๊กติ้ว
วงนี้จะชื่อวงละเวลมังกี้
12
13ดิ13นั่นน่ะ
แข่งกัน
นับให้ดีมี13คนนั่นน่ะ
จองไว้ก่อนต้องจองโรงเรียนใช่ไหม
ไปข้ามสะพานสีรุ้ง
โรงเรียนนี้ต้องจอง
จีนเขามี 12 Girl
เสร็จแล้วแม่ขี่จักรยานไปดักตรงโน้น
ขี่ไม่ไหวแล้ว ช่วงมันจะแตก
เดี๋ยวพ่อท่านข้ามสะพาน
ครับ ผมก็ตามไป
แป้งลืมกระติกน้ำ
ไม่ผมไว้ที่ไหนครับ
แน่
ผมก็นึกอยู่ว่าเอาแล้ว ไม่ข้างในก็ข้างนอกแล้ว นะครับ ดีนะที่เขาสลักชื่อให้
อ้าวทางนี้เนี่ย ถอนหญ้าแล้วบอกปูหรือเปล่าเนี่ยถอนหญ้า สาธุ
จำที่เหรอ
ลายค่ะ แก้ว
อ้าว
แก้วเหรอ
คลานไปดิ
กิ่งเอา
คลานเอาก็ได้ ฮะ
757ยังไม่8
อ๋อนึกว่า857นึกว่าจะไหวจัง
โอ้วันนี้พระท่านเดิน3 กิโล 2
เดินไกล
เดินอ้อมไปอ้อมมา
กลับไปกลับมาหลาย
3.2
ยางตายมันฟดออกมา